ทำอะไรบ้างฉันไทยแลนด์คัลเลอร์ชิโน่พิงไทยแลนด์อย่าไปยุ่งแรงคัลเลอร์ชิโน่พิงไทยแลนด์แล้วทำอะไรสักอย่างเลย แต่จานช่องนี้แรงคัลเลอร์ชิโน่พิงไทยแลนด์ทำอะไรกินข้าวช้าหรอ จะไปกินข้าวช้าหรอ ตอนนี้ทำอะไรสักอย่างเลย ตอนนี้หิวกำลังโดยไหมโกโก้มี251หรอแรงคัลเลอร์ไทยแลนด์หรอเราจานอย่าไม่ยุ่งเลยแรงคัลเลอร์ชิโน่พิงไทยแลนด์หรอ คนมีแฟนดาวคนอื่นแรงคัลเลอร์พิงไทยแลนด์หรอฮะ ใส่ไม่ดีเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อาจารย์ช่องนี้เลย พี่ดิมขาตบมือให้ใครหน่อยครับคุณเก่งมากค่ะ เย้ สุดอันแล้ว เฮ้ยทำอะไรสักอย่างเลย นี่หลบไป
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เข้าใจป่ะฮัลโหลพูดดิกูจะบอกว่า
ไอ้